ณ บ้านตระกูลเย่ กลับมาแล้วนะ นี่พี่สาว พี่อยู่บนเครื่องบินมาตั้งหลายชั่วโมงยังไงก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ เอ๋นี่มันเครื่องอะไรกันล่ะเนี่ย ยินดีต้อนรับกลับครับ ท่านเจ้าของบ้าน นี่ก็คือหุ่นยนต์ที่จั๋วจั๋วประกอบขึ้นมาใหม่ โดยใช้มาจากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเป็นตัวต้นแบบนะครับ เอ๋จั๋วจั๋วทำเองอย่างนั้นเหรอเนี่ย นายท่านครับ พวกเรานะเป็นหุ่นยนต์ที่ทันสมัยมากที่สุดในจักรวาลเลยนะครับ ผมมีชื่อว่าเสี่ยวไปไป ว่าแต่ว่าเสี่ยวไปไปถ้าอย่างนั้นนายบอกฉันได้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนสร้างนายขึ้นมานะ แน่นอนว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากที่สุดในจักรวาลคุณหนูจั๋วจั๋วครับ ผ้ากันเปื้อนและโบนี่สงสัยจะเป็นรสนิยมของลูกสาวของฉันจริงๆด้วยสินะ เอาเถอะ แถมน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางนี้เหมือนกับจั๋วจั๋วไม่ผิดเลย พี่ครับในห้องครัวเนะมีโจ๊กถั่วเขียวแล้วก็แพนเค้กอยู่นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปที่บริษัทก่อนครับ เอาละนายไปทำงานเถอะ เอาล่ะนายท่าน เดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณอุ่นโจ๊กเดี๋ยวนี้เลยนะครับทำข้าวต้มให้ร้อนได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย แน่นอนสิ นอกจากนี้ยังสามารถทำความสะอาด และนำขยะออกไปด้านนอกได้ด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นนายก็น่าทึ่งมากๆเลยนั่นเนี่ย แน่นอนครับ เพราะว่าผมนะ เป็นผู้ช่วยที่เก่งมากที่สุดในจักรวาลเลยล่ะ ลานจอดรถใต้ดินของบริษัทเยเซน เออโอ๊ย ขอโทษนะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจว่าคุณเองก็ไม่ตั้งใจเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้พูดจามีเหตุผลมากๆเลยนั่นนี่ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ ต้องขอโทษจริงๆครับ คุณรีบไปทำงานเถอะค่ะ ณ โรงเรียนมัธยมปลาย นี้ผิงถิงพวกเราไปกินข้าวกลางวันด้วยกันเถอะนะ ไม่เลย เดี๋ยวฉันเข้าไปกินแอปเปิลก็ได้นะ แต่ว่าเธอเน่ะไม่ได้กินข้าวมาตั้งครึ่งเดือนแล้วนะ สัปดาห์ที่แล้วฉันได้คะแนน 523 คะแนนในการสอบจำลองซึ่งยังห่างไกลจากคะแนนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยปักกิ่ง ดังนั้นตอนนี้ ฉันจะย่อท้อไม่ได้หรอกนะ วันนี้ผิงถิงคงไม่ได้มากินข้าวกับพวกเราแล้วนะ เพราะว่าเธอต้องการที่จะไปที่เมืองหลวงกับพวกเรา ดังนั้นพวกเราควรที่จะปล่อยให้เธอตั้งใจอ่านหนังสือก่อนนะ เธอคงมีความพยายามอย่างมากเลยแหละนะ ถ้าอย่างนั้นดูเหมือนว่าฉันก็ต้องพยายามให้มากขึ้นแล้ว และพวกเราทุกคนจะได้เลือกเข้ามหาวิทยาลัยที่พวกเราต้องการไปได้อย่างไงล่ะ แน่นอนว่าต้องได้อยู่แล้วล่ะ หลังจากเลิกเรียน นี่เซียงเซียงรีบดูเร็วเข้า จัวจัวเย่จืออยู่ตรงนั้นนี่นะ จัวจัวทางนี้นะจ๊ะ ทางนี้จ้าทางนี้ สองคนนั้นเป็นคนจากตระกูลเซินนี่นะ ว่าแต่ว่าพวกคุณมาหาฉัน เพื่อที่จะพูดคุยเรื่องการแต่งงานต่อใช่หรือเปล่าล่ะคะ พวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาตามหาเธอสักหน่อยยังไงก็ถอยไปซะเถอะ หมู่เยารงเองก็เรียนโรงเรียนนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอนี่ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณสองคนมารอฉันที่นี่ทำไมล่ะคะ ฮะ จะใส่หัวไปทำไมล่ะ พวกเธอนะมาหาฉันถึงหน้าโรงเรียนเลยไม่ใช่หรือยังไง ฉันว่าก็ได้พูดกับเธอไปแล้วนะว่าฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อมารอเธอนะ ทำไมถึงหน้าไม่อายแบบนี้ฮะ นี่ ทั้งที่ภายนอกของเธอน่ะดูเหมือนหมูจะตาย เธอคิดว่าเธอเป็นนางฟ้าตัวจริงหรือยังไงฮะ นี่ ถ้าเธอมีความสามารถที่จะมาทำร้ายฉันแล้วก็ถ้าอย่างนั้นก็ลองดู เพราะฉันจะโทรหาตำรวจทันทีเลยล่ะ <laughs> คุณแม่คะใจเย็นๆได้แล้วล่ะคะ เอาละ ฉันเองก็ไม่อยากจะคุยกับพวกคุณหรอกนะคะ นี่นางผู้หญิงคนนี้นี่เฮ้ยหญิงชราสมควรตายนั่น ว่าแต่ว่ามีใครกำลังมองฉันอยู่ด้านหลังอย่างนั้นเหรอ เป็นภาพลวงตาหรือเปล่านะ ชั่วขณะหนึ่ง ฉันรู้สึกราวกับว่า ฉันได้กลับไปใช้ชีวิต ในชาติที่แล้ว มีประตูนี่นะ ในที่สุดฉันก็จะได้ออกไปแล้ว จงกลับไปในที่ที่เธอควรจะอยู่ซะ มันเหมือนกับว่าฉันได้กลับไปใช้ชีวิต ที่ราวกับนรกที่นั่น สัญญาการแต่งงานอย่างนั้นเหรอ เป็นเธอกับตระกูลเซิน หรือว่าเย่จัวกับตระกูลเซินกันแน่นะ คุณย่าเซินคะ คุณป้าเซียงว่าแต่ว่ามาที่นี่ได้ยังไงกันคะเนี่ย เย่จือ ฉันนะไปขอเครื่องรางเรื่องสันติภาพมาให้เธอ ฉันหวังว่าเธอนะจะมีชื่อเสียงแล้วก็มีเงินทองเข้ามามากมายนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณย่าเซิน จัวจัวนี่ก็คือซุปหวานที่ฉันปรุงให้เธอเป็นพิเศษเลยนะ ว้าวมีซุปหวานนี่ด้วย ขอบคุณคุณป้าเซียงมากๆเลยนะคะ มีร้านไก่ทอดอยู่ด้านหน้า แต่อย่างนั้นพวกเราก็เข้าไปนั่งกินกันเถอะ เอาล่ะเข้ามานั่งกินแล้วก็มาคุยกันเถอะนะ ว่าแต่ว่าเย่จือช่วงนี้น่ะ เธอดูสุบพร้อมลงมากเลยนะ เป็นเพราะเรื่องการสอบเข้ามหาลัยหรือเปล่า ฉันจำได้ว่าเย่จือเธออยากเข้ามหาลัยปักกิ่งใช่ไหม ถ้าหากว่าคะแนนเธอไม่พอแล้วก็เดี๋ยวฉันจะบริจาคอาคารเรียนให้มหาลัยปักกิ่งนะ บริจาคจนกว่ามหาลัยนั้นจะยอมรับเธอเข้าเรียนเลยล่ะ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเลยนะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกพวกเราได้เลยนะจ๊ะ เออ วางใจได้เลยนะคะ หนูมั่นใจมากเลยค่ะ ว่าหนูเนี่ยมีความสามารถมากพอที่จะสามารถเข้าเรียนที่มหาลัยปักกิ่งได้ ด้วยความสามารถของตัวเองค่ะ